ตู้เนี้ยมันเป็นตู้ที่เล็กเป็นคาเฟ่ที่เล็กมากแค่เมตรคูณเมตรครับผมการันตีได้ว่านี่เป็นตู้แรกของประเทศเลยก็ว่าได้ครับแล้วเราก็มีทีม R&D ของเราเองซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ production ก็ที่โรงงานนะครับคนไทย 100% ตู้เต่าบินก็คือตู้คาเฟ่อัตโนมัติที่สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ปรับให้เข้าไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคปัจจุบัน เรามีทั้งหมด 100 เมนูครับ แบ่งประเภทได้ 6 ประเภท ก็คือเครื่องดื่มโซดา กาแฟ นม ชา ผลไม้ รวมไปถึงเวย์โปรตีนด้วยครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ชงสดต่อแก้ว ทุกแก้วเนี่ยเรา QC เช็คให้ได้มาตรฐานทุกแก้วเหมือนกันหมด วัตถุดิบสดด้วยครับ เมนูกาแฟเนี่ยเราใช้เมล็ดกาแฟสดจากที่ต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยครับ กาแฟที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นกาแฟที่มีคุณภาพคัดสรรอย่างดีครับ ตู้เนี้ยมันเป็นตู้ที่เล็กเป็นคาเฟ่ที่เล็กมากแค่เมตรคูณเมตรครับในไทยไม่เคยมีตู้อย่างนี้ในไทยเลยครับที่สามารถทำได้100 เมนูผมการันตีได้ว่านี่เป็นตู้แรกของประเทศเลยก็ว่าได้ครับ mechanic มันเป็น mechanic ที่มันใหม่มากเพราะว่าตู้ปัจจุบันเนี่ยคือผมเชื่อว่าไม่มีตู้ไหนที่ใช้ mechanic นี้ตู้นี้คือใช้เวลาในการทำ R&D ทั้งหมดประมาณ2 ปีกว่าๆเราพัฒนามาจากตู้ที่มาจากจีนนะครับแล้วเราก็เห็นข้อเสียเห็นข้อจำกัดของมันเราก็มา develop แล้วทำเป็นตู้ของเราขึ้นมาเองครับก็เราก็จะมีเมนูที่หลากหลายก็คือพวกเมนูโซดาเมนูปั่นหลายๆตู้ไม่มีเมนูนี้ในตู้มีเมนูใหม่เรื่อยๆครับในอนาคตอาจจะ develop เป็นพวกไข่มุกอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ครับ ใช้เช็คปริมาณว่าเครื่องดื่มตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหมือนตู้นี้เป็นหุ่นยนต์เราสามารถเข้าไป service ได้โดยที่ไม่เสียเวลาเพราะว่าจริงๆเรามี route man route man นี่ก็คือคนที่คอยวิ่งไป service ตู้เติมของตู้ route man เนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันในมือถือที่คอยดูว่าเฮ้ยตู้เนี้ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือมันแจ้งเตือนแค่แบบวัตถุดิบหมดอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะได้แบบเตรียมสิ่งที่เขาเวลาไป service ตู้อย่างเช่นเตรียมวัตถุดิบว่าต้องเตรียมอะไรบ้างหรือว่าเตรียมเครื่องมือที่เอาไปซ่อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อสะดวกเวลาแล้วก็ลด cost ของ route man นะครับ ใช่ครับเรามีโรงงานผลิตเองโรงงานเราจะอยู่ตรงนครปฐมพุทธมณฑลสาย 5 ครับก็คือเป็นโรงงานที่คนไทย 100% แล้วเราก็มีทีม R&D ของเราเองก็คือซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ production ก็ที่โรงงานนะครับการคิดค้นสูตรของเราเนี่ยเราจ้างบาริสต้าที่มีชื่อเสียงระดับประเทศให้มา พัฒนาสูตรกับเราและในปัจจุบันออฟฟิศเราก็มี food sci ที่คอย develop สูตรให้เราเรื่อยมาครับ โอ้ตอนนี้มีเยอะมากครับ มีกว่า 300 ที่ครับ ยกตัวอย่างเช่น คอนโด ออฟฟิศ โรงงาน สถานศึกษา โรงพยาบาล สถานีรถไฟฟ้า รวมไปถึงห้างด้วยครับ มีทั้งกรุงเทพ ปริมณฑล รวมไปถึงต่างจังหวัดด้วยครับ ที่ขายดีที่สุดก็คือโรงพยาบาลครับ วันที่ดีที่สุดประมาณ 200 แก้วขึ้นครับ Forth Vending ก็ของเราเองเนี่ยเราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีตู้ที่เป็นขายอาหารก็ได้ หรือว่าตู้ชนิดอื่นก็ได้อะไรเงี้ยคือเรา develop ไปเรื่อยๆ Vending ก็คือตู้อัตโนมัติอื่นๆมากมาย ในอนาคตอาจจะมีเต่าบินคู่กับตู้ขายขนมก็ได้ กินกาแฟแล้วก็กินขนมได้ด้วยอะไรพวกนี้ทุกวันนี้มันอย่างที่เรารู้กันก็คือ new normal ครับคนก็จะไม่อยากไปเบียดเสียดในคาเฟ่คนที่ทำงานเร่งด่วนก็อยากได้ความรวดเร็ว service พวกนี้มันก็จะเข้าไปในไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานมากขึ้น